สบายดีท่านผู้ชม มาเด้อ กินหมากส้มนำกันเด้อ หมากกะทัน มื้อนี้เนาะ คิดอยากกินหมากส้มแฮงๆ ตั้งแต่ตอนอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกพู้นแหละเนาะ มันบ่มี ซื้อหมากกะทันมาเอง จัดเอง สมใจอยากบ่หมากส้ม สมใจอยากบ่บัดนี้ เย็นๆ เนาะ รุ่นนี้ใส่มือเลยนี่ ข้าวก็บ่ทันได้นึ่ง เวียกงานก็บ่ทันได้เฮ็ดเด้ เวียกบ้านบ่ทันได้เฮ็ด เวียกงานซานบ้านซอง หดผัก นึ่งข้าว แต่งอาหาร ยามแลง ยามนี้ค่ำไวๆ ยามนี้ แฟนคลับเพิ่นว่าเฮากินเฮาอะ แบบบ่เป็นธรรมชาติ บ่ชวนลมชวนว่า ว่าซั่น ว่าเฮากินไว ซอยกระเทียมใส่ คักๆๆๆ แซ่บๆๆๆ <laughs> อยากแฮงคุณคน พู้นน่ะ คักๆๆๆ แบบนี้แหละ ใส่ทั้งกระเทียม ทั้งหอมบั่ว คัก อันนี้น่ะ แจ่วก็บ่ได้ยากเนาะ น้ำปลาแดกปลาร้า ซอยหอมแดง หอมกระเทียมใส่โลดนี่ บ่ได้หลายเรื่อง <laughs> อยากว่ามีเสียงรถเนาะ เฮือนแคมทางนี่ จั่งซี้โลดนะ คันมีข้าวคั่วใส่แฮงคักนะนี่นะ บ่ทันได้คั่ว ทางใส่เหนียวๆ คักๆ คุ้นๆ มื้อนี้มันบ่หนาวเท่ามื้อวาน มื้อวานนี้หนาวหนาว มื้อก่อนแฮงคัก ลมแฮงแฮง ข้อยน่ะมักอยู่ยามหนาว แต่บ่มักมันลมหั้นน่ะ มันผิวแห้ง มันแตก เอาให้โลดนะ เฮ็ดจั่งซี้มันผัดบ่เข้าน้ำจิ้มดีเนาะ หน่วยต่อไปเกิดขึ้น คันอยากอีหยังแล้วแบบว่าเฮากินแบบทันทีทันใดหั้นนะ มันละสะใจ อันอย่างบ่ได้กินแล้วคืออย่างเนี้ย ยังบ่เซาเด้ ยังคิดอยากอยู่ <laughs> ได้กินแล้ว อ๋อ กุ้มดน อีกดนจั่งสิอยากอีกนะ หกแล้ว ขึ้นไปละแปดหมาก ที่เก้า มื้อแลงสิเป็นจั่งใดน้อ สิไปไวมาช้าบ่น้อ แฟนคลับว่าหย่ำช้าๆ แหน่ เพิ่นว่า เฮาลืมกินไวเนาะ หย่ำไว <laughs> สิพยายามเฮ็ดค่อยๆ กินช้าๆ ตามแฟนคลับเพิ่นขอมานะ <laughs> การปรับปรุงเพิ่มเติม นี่ จั่งซี้โลด ฟ้าใกล้สิมืดละ ใกล้สิค่ำละ มื้อใดที่บ่หนาวแฮงนะ ยุงมันมาแล้วเด้นี่ วอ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  อยู่แข้งอยู่ขาละ ยุง อ๋อ เอาใกล้ๆ เนาะ มันจั่งเห็นคักเนาะ มันจั่งเห็น เฮ็ดให้หมู่อยากน้ำลายแตกนำหั้นนะ โอ้ย เอาจั่งใดมันก็บ่คักแม่นบ่ จั่งซี้โลดบ่ เออ จั่งซี้โลด กินหยังก็กินให้มันอิ่มๆ คันกินน้อย กินน้อย กินพอคิดฮอดคิดถึงแล้วก็คิดอยากอีก โอ้ย บ่มีไผกล้ากินนำนี่ เฮาแข้วกัดเลยเด้ <laughs> ลูกต่อไป ยังหลาย ก็กินบ่หมดดอก อิ่ม <laughs> ยุงมาตอมแข้งตอมขาละ 2 4 6 8 10 12 14 15 หมาก เต็มท้องละ ว่าจะกินลูกนี้เป็นลูกสุดท้าย ร้อยซ้าย น้ำปลาแดก น้ำปลาร้านะ โอ้ย เหี่ย อ่ะ อีกลูกนึง อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง สุดท้าย เป็นแมง ขออีกลูกหนึ่ง โอ้ น้ำพริก อันนี้น้ำแจ่ว อันนี้บ่มีไผกล้ากิน มีแต่เฮา เฮากัดเลยเด้ <laughs> มันจะเป็นเงิน สมใจอยากอีหลีวะมื้อนี้ บ่เบิด ส้มเปรี้ยว สมใจอยากละมื้อนี้นะ เดี๋ยวเฮามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ส้มหมากทัน <laughs> แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะ หมู่เพื่อนพี่น้องท่านผู้ชม บ๊ายบาย